ขอบคุณมากนะคะขอบคุณจริงๆพุ่งเลย พุ่งเลย
เออจะบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
กบกบกบหูอื้อมาก
เมื่อกี้ถ่ายวิดีโอช่วยลบด้วยนะคือคือตกใจอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
คือแบบ ใครตีหัว
เออคือคือคือน้อง edit แล้วมาตรงนี้เลยอ่ะคือน้องหงหยกขึ้นมาเลยนะคะ
อ่า โอเค อ่านี่มัน ประเด็นคือวันนี้น้องหงหยกมีกิจกรรมอะไรมาด้วยเพื่อน้องแมวน้องหมาอ่า
ใช่
ค่ะก็สวัสดีก่อนนะคะต้องบอกว่าเสียงแย่มาก
น้องบอกว่าเมื่อวานน้องมีงานไปไปไหนมา
ใช่เมื่อวานเป็นงานบอลรวมรุ่นของ เอ เอฟ นะคะทุกปีแล้วก็เป็นลีกไงแล้วก็แบบว่าใช้เสียงมากไปหน่อยแหบนะคะ ไม่ไปใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเสียงแหบแล้วเป็นแฟนรักเหมือนเดิมหรือเปล่า จบข่าว
ก็
เฮ้ย
จะบอกว่าถ้าร้องวันนี้ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาลงนะคะ
เออ เฮ้ยจะบอกว่าน่ารักมากเลยรู้สึกไงคะแบบเราไปไหนเราปุ๊บมีเราเรามีแฟนคลับไปด้วยขนาดเนี้ย
อ่า
ก็ภูมิใจ
อืม
ดีใจ ตลอดนะ
ก็ดีใจเนี่ยแหละเคอะไรอย่างเงี้ยเออแล้ววันนี้น้องหงหยกบอกว่าเขา ทางทีมงานเขาบอกว่าให้เลือก ปกติเนี่ยใบนี้เนี่ยจากจรจัดนะคะเราจะขายอยู่ที่ราคายี่สิบบาท
อ่าต้องบอกก่อนว่าตั๋วใบนี้
แต่
มีความพิเศษทำอะไรได้บ้าง
แต่ ใครอยากได้บ้าง
อ่า
อันนี้จะบอกว่าอ่ะ
อันนี้เป็นเบอร์พิเศษอ่ะเราเลือกมาเอง
ใช่เบอร์พิเศษที่น้องบอกว่าน้องชอบและพิเศษกว่านั้น เธอลายเซ็นเขาอยู่ในมือฉันนะ
อ๋อ อยากได้ไม่อยาก เสียงเบาเก็บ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 
เก็บเก็บเถอะเบื่อ
อยากได้ไหม
อ่ะถือเลยลูกเพราะว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะให้ขึ้นมานะแล้วก็มาถ่ายรูปเลยใบละเก้าสิบเก้าบาทใครพร้อม
อ่าถือเลย
ศูนย์ศูนย์เก้าทีอะค่ะ
เชิญค่ะเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนแฟนคลับบอกเฮ้ยแกมันไม่มีเงินนะแกเอาไปเฮ้ยแกแกเอาไปก่อนดิ
เก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
คนละบาทได้ป่าวะ
เฮ้ยแก เฮ้ยแกพร้อมกันมากเลยอ่ะมีแบงค์ลอยปะ
อ่า